สวัสดีเจ้า สวัสดีพี่น้องบองประโอนทุกท่านนะพี่น้อง วันนี้วันที่ 31 ตุลา 2564 นะคะพี่น้อง น้ำปิงล้นอีกแล้ว น้ำปิงขึ้นเยอะกว่าเดิมเลยพี่น้อง เข้าไปในสวนเลย มื้อนั้นยังไม่ได้เข้าสวนพี่น้อง มื้อนี้เข้าสวนแล้วเพิ่นปลูกบักฟักทอง ชาวสวนปลูกฟักทองน้ำท่วมจ้า ดูนี่ น้ำมันขึ้น น้ำท่วมฟักทองเลยจ้า ฟักกำลังขึ้นงามพี่น้อง น้ำท่วมเลย เป็นแบบนี้ชาวสวนนั่งฮ้องไห้เลยพี่น้อง น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะ เริ่มจากขึ้นมาทยอยขึ้นมาทีละน้อยละน้อย ท่วมหมดเลย ท่วมหมดเลย ฟักทองน้ำท่วม เสียดายพี่น้อง ลงทุนไปหลายเด้อนี่ เกือบ 30 ไร่ น้ำแม่น้ำปิงกะทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ พี่น้อง ตอนนี้ก็คือล้น ทะลักล้นออกมาเลย จนถึงขั้นเข้าสวนชาวบ้านนี่ก็แสดงว่าคักเติบเลย เห็นบ่พี่น้อง น้ำกำลังท่วม ค่อยๆ มิดไปเรื่อยๆ พี่น้อง ในที่สุดก็จมน้ำไปเรื่อยๆ เลย จมน้ำไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ สงสารชาวสวนมากเลย น้ำท่วมแล้ว น้ำท่วมฟักทอง